ดูภาพด้วย
เดี๋ยวเราภาพก่อนนะ
เขายังร้องเฮี้ยวๆอยู่ข้างในเลยอะ
ขออนุญาตดูภาพก่อนสักครู่นะฮะ
ไอ้ใช่แม่งรู้มากเว้ยแม่งเดินเขา ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยความที่มันกลัว
อืมมันกลัว
อ่ะสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมเข้ามาตามต่อนะฮะจากเฮียนะครับเข้ามาตามต่อจากเฮียแล้วก็เชิดเชิดผีหลงนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทั้งสี่สิบสามท่านหกสิบห้าท่านนะครับเข้ามาแล้วดันแชร์เปิดสาธารณะขอคนละแชร์สองแชร์ดันแชร์เปิดสาธารณะแล้วก็กดไลค์ตรงคำว่าเปิดรับผู้สนับสนุนให้ผมหน่อยนะพี่นะ โอเคครับภาพชัดเสียงชัดนะครับภาพเป็นแนวนอนแล้วนะครับเพื่อนๆนะมาตามต่อนะครับกับอ่า location ใหม่ของเรานะครับ อาถรรพ์ห้องหุ่นนะครับเพื่อนๆนะ เราจะพบจะเจออะไรนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานที่อยู่เบื้องหน้าเท่านั้นนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะผมนะครับผม เข้ามาแล้วแชร์ไปก่อนเด้อแชร์กันไปก่อนนะครับ สวัสดีพี่พรทิพย์ครับสวัสดีพี่อ้อมครับสวัสดีพี่นายนาครับสวัสดีพี่แม็กครับตามต่อรอบที่ห้านะพี่นะมันอาจจะดึกหน่อยก็ขอขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ เพจตะบันผีนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วผมรบกวนขอพี่ๆเพื่อนนะครับขอคนละ หนึ่งคลิกที่กดติดตามเพจนะครับ
หนึ่งไลค์
หนึ่งไลค์
หนึ่งคลิก
หนึ่งคลิกที่ติดตามเพจเนาะ
หนึ่งคลิก
<coughs> เพื่อประสิทธิภาพเพจนะพี่นะนี่ตรงนี้เลยนะครับกดถูกใจแล้วก็กดติดตามนะครับพี่นะกดถูกใจแล้วก็กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่หน้าไลฟ์นะพี่เพื่อนนะมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ
นี่แมลงบึ้มเนี่ย เป็นเพราะไฟมันขาวเหรอ
อืม
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะฮะ
อุ้ย นี่เป็นเพราะไฟขาวหรือพี่ขาว
ข่าวขึ้นเนี่ย
อ่ะใครเข้ามาแล้วแชร์กันไปก่อนนะพี่เพื่อนนะแชร์กันไปก่อนนะครับเราเดินทางมาไกลกว่าสามร้อยกว่าโลนะครับสามร้อยห้าสิบห้าโลนะครับ
ไกลมากไกลมากไกลมากทุกคน
ภาคตะวันออกนะครับพี่เพื่อนนะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เฉียงใต้ตะวันตกนะฮะ
แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทั้งเจ็ดร้อยกว่าท่านนะพี่เพื่อนนะเข้ามาแล้วดันแชร์เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีพี่แม่พาลินีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีน้องโต๊ดนะครับสวัสดีพี่ชวีวันนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่นิ่มด้วยนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับแปดร้อยกว่าท่านนะครับพี่เพื่อนนะ เข้ามาแล้วแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจตะบันผีให้น้องด้วยนะพี่นะ กดติดตามเพจตะบันผีให้น้องด้วยนะครับสวัสดีนะครับ หนึ่งพัน ท่านนะครับ หนึ่งพัน ท่านนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
หนึ่งพันหนึ่งอุ้ยอ้าว กล้องกลับ
วิ
สักครู่นะพี่นะสักครู่นะ
จะเธอส่งแล้วมั้งน่ะ
มัน ไม่มีขากล้องมันก็จะสลวน
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับไปเดี๋ยวผมเข้าไปหาไอ้เชิดเลยเนาะ
เออป่ะ
เดี๋ยวมันจะฟุ้งซ่าน
อืมมันกลัว
ถือดีๆนะมันไม่มีขาเดี๋ยวกล้องสับมาข้างหน้า
ไปอ่าสวัสดีนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านนะครับเพื่อนๆนะเข้ามาแล้วขอคนละไลค์แล้วก็คนละแชร์นะครับเข้าแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์มาตามต่อนะครับรอบดึกเนาะ รอบดึกนะเพื่อนๆนะ จากประวัติสถานที่แห่งนี้ก็น่ากลัวนะครับพี่เพื่อนนะไปไปไปเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วนะ สวัสดีนะพี่เพื่อนนะหนึ่งพันห้าร้อยท่านนะครับเข้าแล้ว ดูนันแชร์เปิดสาธารณะไปก่อนนะพี่เพื่อนนะ อืม โอ้ย สวัสดีนะครับสวัสดีนะฮะ แชร์ไปก่อนนะพี่เพื่อนนะแชร์กันไปก่อนนะหนึ่งพันหกร้อยท่านนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับพี่พี่เพื่อนนะ กดติดตามเพจให้ด้วยนะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยเนาะพี่เพื่อนเนาะ มันอาจจะดึกหน่อยก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันนะพี่นะ โอ้ย <coughs> เสียวมากเลยพี่เพื่อนเสียวงูนะฮะ สวัสดีนะครับหนึ่งพันแปดร้อยท่านนะครับเดี๋ยวเข้าไปหาเชิดก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปหาเชิดก่อนเนาะ โอ้ย มันยังไม่เดินออกมาเลยเดี๋ยวนะ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ แชร์กันไปก่อนนะเพื่อนๆนะแชร์กันไปก่อนนะ สวัสดีคุณพี่สาครด้วยนะครับคุณพี่สาครนะครับ เฮ้ย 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 สวัสดีครับ เฮ้ย ไม่ใช่เสียงไอ้เชิดแน่นอนละกูว่าเดี๋ยว ไม่ใช่เสียงไอ้เชิดแน่ๆสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สองพัน ท่านนะครับเข้ามาแล้วดันแชร์เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่เพื่อนนะ แชร์ไปแชร์ไป เฮ้ยอยู่กันกี่คน ส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวนะเพื่อนนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย ไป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  เข้าไปตามต่อนะ มาตามมันต่อเนาะพี่เพื่อนเนาะ มันอาจจะดึกหน่อยนะครับ เฮ้ยโวยวายไม่พักเลย เดี๋ยวนะ มาทางเข้าก่อน เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับพี่เพื่อนนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย เสียวงูมากกว่าผีแล้วตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเหยียบหัวอะไรวะ เฮ้ย หัวอะไรไม่รู้เว้ย เหี้ยแม่งดิ้นดุกดิกดุกดิกด้วยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเข้าไปทางไหนอะ ทางไหน กูเห็นแล้วเดี๋ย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 ว เฮ้ย ไปทางไหนดีวะเนี่ยกู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับพี่เพื่อนนะ มาตามกันต่อเนอะ อ่ะโอเคกูหาทางเข้าได้แล้วมึงงานเนี้ย โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โห เออเออ เออเดี๋ยวนะ อือหือ ทางเข้าช่างทุลักทุเลอือหือ อ้อย อ้อยน้ำเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย
แป๊บนึง
มามาเป็นไงบ้าง เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
เสียงผู้หญิง
มานี่ก่อน ฟุกถอยก่อน มานี่ก่อน
มันมีเสียงผู้หญิงด้วย
นี่นี่เดี๋ยว
เดี๋ยว
อธิบายแผนที่ให้
เออมี
รู้แล้วกูจำทางได้แม่น
เออ มา อ่ะมามา
เนี่ยมึงก็มาเดินด้วยดิ
โอ้โหกว่ากูจะผ่านเข้ามาได้นี่กูต้องออกไปอีกแล้วเนี่ย ไม่ออกไม่ได้เหรอวะ โอ้ย หนามชะอมแม่งแสบชิบหายเลยเดี๋ยว
มึงฟังกูนะ
เออ
ไปไหนละ
อยู่นี่ เดี๋ยว มา ขอขาหน่อยเออมึงใส่เอาใส่เสียบ
ไอ้พก อ่ะมึงใส่ ไอ้พก
อยู่นี่
อ๋อ มึงจำไว้นะเว้ย
เออ
แผนที่นี่แล้วเดินเข้าไป ออกขวาทิศเหนือเฉียงใต้
อ่ะ
แล้วมึงก็เลี้ยวซ้ายตรงไปอีก
เออ
ตรงเข้าไปทางนี้ปุ๊บ มึงเลี้ยวขวาเลย
อ่ะ
มึงก็เจอต้นไม้ใหญ่ขวางทาง
เออ
มึงเดินข้ามมันไป มึงเลี้ยวขวาอีก มึงก็เจอกับซุ้มใหญ่
เออ
มึงเข้าไปเลย
ไอ้เหี้ยแล้วใครในบ้านวะ
ไม่รู้กูมาแค่นี้มากันสองคนไอ้ฟุก
เหี้ยกูมา กูได้ยินตั้งแต่เสียงอ่ะมาเป็นกำลังใจตามมาต่อ
ไม่ไม่กูกูถามหน่อยว่าที่มันเล่าเล่าเมื่อกี้มึงรู้ไหม
อ่ะ ไม่รู้
อ้าว
อ้าวเดี๋ยวไปสุ่มๆเอา
แล้วมึงจำใหม่เลย
ไม่รู้จริงๆอ้าวมา
มึงเล่าอีกทีหนึ่ง เลี้ยวขวาทิศเหนือเฉียงใต้
เออ
เลี้ยวซ้ายไม่ใช่เหรอ
เออ
โอ้ใช่ซ้ายก่อน
วันนี้ กูจะได้ไลฟ์ไหมวะเนี่ย
แล้วมึงเลี้ยวขวาทิศเหนือเฉียงใต้
เออ
มึงเจอต้นไม้ใหญ่
เออ
มึงลอดลงไปเลย
เออ
มึงบอกข้ามไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เออ
มึงข้ามไปเลย
เออ เออ
พอมึงข้ามไปถึงปุ๊บ
เออเออเออ
มึงเลี้ยวขวา
มึงมึงมึงไปกับ
มึงก็เจอกับบ้านหลังใหญ่
มึงไปกับมันมาป่ะ
ไป
เอองั้นเดี๋ยวเข้าไปกับกู โอเค
บอกคนเดียวเนี่ย
อะ เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันไปอย่าให้นัดไปส่งก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวกูไปส่งก่อน
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวถ้ากูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเข้ามานะนะนะ
กูผี ผีไม่กล้าหลอกกู
อ่ะโอเค
ทำงานกับเราเชื่อกันเชื่อใจมันเชื่อกู
โอเคอ่ะกราบสวัสดีนะครับพี่เพื่อนนะครับ สองพันห้าร้อย ท่านนะครับเข้ามาแล้วร่วมดันแชร์เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจกันก่อนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยกูขอเปลี่ยนไฟฉายได้ปะวะของมึงแม่งสว่างดีว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเอานี้ไป
อ่ะ มา
เออแต่ไปส่งตรงนู้นได้ไหม
เออไปนัดไปส่งก่อนไป สวัสดีนะครับพี่เพื่อนนะครับสวัสดีนะครับมาตามต่อนะครับมาตามมาต่อนะครับสวัสดีนะฮะเออ เออ เออสบายไป กูจะป่วยหนักก็เพราะมึงอะ <coughs> ด้วยเมื่อวานนะครับพี่เพื่อนนะโดนโดนไปหนักนะครับนะพลังงานผมน้อยนะครับพี่เพื่อนนะวันนี้พลังงานผมน้อยนะครับ พลังงานน้อยมากเลย ใครจะกินเอาเมื่อวานโดนหนักมา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสี แนทถ้ากูไม่ไหวเข้ามาเลยนะเว้ยเพื่อนนะ มีแรงๆไหมครับ สวัสดีครับ แล้วมันเหมือนมีเสียงผู้หญิงนะพี่เพื่อนนะมันมีเสียงผู้หญิงออกมานะแต่สองคนมันออกไปแล้วอ่ะ เอ้าสวัสดีครับ หากมีแรงๆเฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ เหี้ยสองตัวมันเล่นอะไรไว้เนี่ยพี่พี่เพื่อนครับมันมีเสียงผู้หญิงออกมาจากในบ้าน ผมไม่รู้ว่าเสียงมาจากทิศไหนเดี๋ยวนะฮะ สวัสดีครับ เฮ้ยและทางเข้าบ้านนะ งงมากเลยกูงานนี้ สวัสดีครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เป็นการต้อนรับได้ ดีมากเลย หากยังอยู่ยังรับรู้นะครับ ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสี เอาเลยครับ โคตรเก่งเลย แล้วยิ่งเวลาเข้านะเดี๋ยวนะ มา มา เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีเสียงครับพี่ อาถรรพ์บ้านหุ่นนะครับพี่เพื่อนนะ มันมีเสียงนะครับ เดี๋ยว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  เฮ้ย ไม่ โอ้ยหนาม อาหา อืม โอ้ยกว่ากูจะเข้าได้นะไอ้ อ้า โอ้ยสุดยอดอืม มันมีเสียงมาจากในบ้าน มา มา <coughs> เฮ้ยกว่าจะถึงเนาะ ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีเอาเลยครับมีแรงๆออกมาเลยครับออกมาเลย ไม่ส่งสติกเกอร์นะพี่นะไม่ส่งสติกเกอร์นะ ไปไป มีเสียงผู้หญิงด้วย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่กูยังไม่ได้เข้าเลยเนี่ย เฮ้ย พี่ครับแล้วมันมีมันมีหุ่นที่แตกผมไม่รู้ว่าหุ่นที่แตกเนี่ยใช้จาก กระดูกคนตายทำหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เงอ โคตรชัด ไปเข้าไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ เกรงเว้ย หากยังอยู่ยังรับรู้นะครับออกมาให้พบให้เจอ เงอ เหี้ยเสียงตามท้ายกูเลยเอาเลยครับ กูอยู่คนเดียวแล้วดิ เอาดิ เฮ้ยอ้าเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ เอาดิวะ เฮ้ย เฮ้ย มา เออ มาเข้ามานัดเข้ามาเข้ามาเพื่อนมา พี่ครับมันมีเสียงเหมือนผู้หญิงร้องโหยหวนมาจากในบ้านนะ เดี๋ยวนะ มันเป็นเสียงร้องโหยหวนนะครับผม เสียงของมีคม มันมีเสียงเฮ้ย เข้ามาเข้ามาเข้ามา มันเป็นเสียงของมีคมนี้มาจากในบ้านนะเดี๋ยวระวังนะ เข้ามาได้ปะ มาดิเพื่อนมา มามามาสวัสดีนะพี่เพื่อนนะ สองพันห้าร้อย ท่านครับนันแชร์ขอ สามพันร้อย นะพี่เพื่อนนะดูนันแชร์ไปนะครับ ไปไปไป สวัสดีนะครับสวัสดีนะฮะ เมื่อวานโดนไปหนักเนาะ เมื่อวานโดนไปหนักนะ วันนี้ก็เจอ location แรงๆแล้วขอขอบคุณ location แรงๆจากพี่กำไรด้วยเนาะพี่นะขอบคุณมากครับพี่ มา
มึงตามกูมา
ทางมันงงมากเลยเดี๋ยวนะ ไปไปไป อืม มา ไป สาธุ ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสี ผีหญิงสาวนะ ออกมาเลย ออกมาให้พบไปเจอเลย เฮ้ย แล้วตอนแรกมันมีเสียงนะ เดี๋ยวนะมันมีเสียงนะครับพี่เพื่อนนะมันมีเสียงผู้หญิงโหยหวนออกมา ไปไป ไป เดี๋ยวนะ ไปไหนเนี่ยนะ ไปไปไป มันมีอีกหลังนึงเหรอ อ่ะโอเค อ่า ไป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  เป็นกำลังใจนะพี่เพื่อนนะเราเป็นกำลังใจกันต่อนะครับรอบดึกเฮ้ย เฮ้ย
กูว่า
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่เว้ย
เฮ้ย
นั่นแหละ
อะไร อะไร ออกมาเลยครับออกมาเลยไงเห็นเป็นตัวเป็นตนแล้วออกมาเลย
มึงมึงช่วยกูหาบ้านที่มีบันไดหน่อย มันมีบ้านที่มีบันได
ไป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 เดินเข้าไปก่อน แม่งตามท้ายกูมาเลยอ่ะเดี๋ยวไปเดินเข้าไปก่อน
อุ้ย ไม่ใช่กูว่าไม่ใช่ทางนี้
อะไรของมึงเนี่ยแนท
มันลงน้ำ
ฮะ
มันลงน้ำเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มึงหาบ้านดิ
มึงมาถูกหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย กูว่าเขาเรียกเนี่ยทางนี้แหละ เสียงไม่อยู่ทางนี้
เดี๋ยวนัท นัทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเห็นอะไร
มันมีร่างดำๆอยู่ในอยู่ในบ้านเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เสียงชัดเสียงชัดแจ๋วชัดแจ๋วยิ่งกว่าสี่ดีอย่างมึงเอ้ยเอานัดเดินเข้าไปในบ้านนั้นเลยไปไอ้ทิศไปไปไปลุยลุย ลุยเข้าไปเลยไป มันมีเสียงมาจากในบ้านหลังนี้นะครับพี่เพื่อนนะมันมีเสียงมาจากในบ้านหลังนี้เนาะ เอาไป ลุย เฮ้ย ไป มีอะไรไหม
สวัสดีครับเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
อะไร
เข้าไปก่อนเฮ้ย เฮ้ย ฝุ่นเต็มเลย เอา เฮ้ย เสียงมาจากหน้าประตูไอ้แนท
ทุกรู้แล้วบ้านตรงไหน ไม่ไปทางนี้ว่ะ
ไหน เอาไปสิไปไปไป ไป ไป สวัสดีนะครับสวัสดีพี่เพื่อนด้วยนะไป ไป เฮ้ยไป ลุยลุยลุย
ใช่ใช่ถูกทางแล้ว
ไปไป มาตามมันต่อนะ อ่า โอ้ย เดี๋ยวนะ อืมมา มา มา ไปไปไปหลังนี้ใช่ไหม หลังนี้ไหมนัท
เนี่ยตุ๊ก
ไปไป
ตุ๊กมีอีกหลังนึงนะมีบันไดขึ้นชั้นสอง
มา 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 สวัสดีนะครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนด้วยนะ สองพันเจ็ดร้อยท่านนะครับ
ปุ๊บ
อะไร
ไม่ได้ยินเหรอ
ไปเข้าไป เข้าไปก่อน อืม เสียงเดิน
เฮ้ย ฟุก
เสียง เฮ้ย
หัวกะโหลก
เดี๋ยวนะ
ฟุกหัวกะโหลก
พี่มันมีหัวกะโหลกด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวผมเป็นผมเพิ่งเห็นมาว่ามันมีซาก
เนี่ยเป็นกระดูกเลย
และกลิ่นมันแรงด้วยเดี๋ยวเอา
มึงใจเย็น
เดี๋ยวนะมันมีซากนะครับพี่เพื่อนนะมันมีซากเนาะ โอ้ย
ไอ้ฟุกอย่าจับ ไอ้ฟุกเฮ้ย เฮีย
ของแท้เฮ้ย
ฟุกบอกแล้วอย่าจับเฮีย
เหี้ย เดี๋ยว
กูบอกว่าอย่าจับ
เฮ้ย มึงกินไปเหลือแต่กระดูกแล้วมึงจะเอาอะไรอีกวะอีผี
เฮีย
เฮ้ย เฮ้ย มึงกินไปเหลือแต่กระดูกแล้วอ่ะ
ถ้าแน่จริงก็ออกมาปรากฏตัวปรากฏกายได้หรือไม่
ไปไปไป
กูพาไปดัก
ไปไป ไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ
นี่ไง
เจอซากอ้าวไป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 เจอตรงไหนมึงไปมึงนำสิมึงรู้ทางไปเอา
เขาบอก
ไปเอา เฮ้ย เฮ้ย
คือเหี้ยอะไรฟุก
มึงใจครบ เสียงเดิน เสียงเดิน
มันคืออะไร
เฮ้ยไปไปหลังไหนไปไอ้นั่นไป ไปหลังไหนเพื่อนไป เดี๋ยว เฮ้ย มันเป็นหุ่นเดี๋ยว ไปชั้นสองใช่ไหม
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
มันมีหน้าคนโผล่มา
จริงปะเนี่ย
จริง พี่ครับข้างบน โอ้โห เอาช่วยเดินออกมาต้อนรับหน่อยครับ ค่อยๆโผล่หน้าออกมา
อย่าไปท้า
หากยังอยู่ยังรับรู้โผล่หน้าออกมาเลยครับเพื่อนบ้านมาหาแล้วเร็ว เฮ้ยไปไป
เนี่ยเขา อะไรหุ่นนี่คืออะไรอะฟุก
เอาขึ้นไปด้วยเลย
ฮะ
ไปเอาขึ้นไปด้วย ไปไปสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะสวัสดีนะครับโอ้ย location โคตรเด็ด
ฟุกระวังหักนะ ฟุกระวังหักมันไม่แข็งแรงฟุกมันไม่แข็งแรง
สวัสดีครับ ใจเย็นใจเย็น อะไรวะ
กูเตือนแล้ว
มันมีเสียงอยู่ข้างบนในนะเดี๋ยว สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับ พี่จ๋า หากยังอยู่ยังรับรู้ออกมาเลยนะพี่นะ ออกมาเหมือนเมื่อกี้เลย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โยนขึ้นมาหาพ่อมึงไงนะไอ้เหี้ยตกใจโอ้ยเฮ้ย
โยนขอโทษ
ไปไป สวัสดีครับ
เฮียกูจะเดินทะลุบ้านไหมเนี่ย
เออ เข้าไปเข้าไปเข้าไปก่อนสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะสวัสดีนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ท่านนะ มันเป็นห้องใต้หลังคาบริเวณชั้นสองนะพี่นะและกลิ่นตอนนี้มันอับมากเลย มันเป็นกลิ่นเหมือนซากอะไรตายอะไร
อะไรต้นไม้ไม่รู้
อะไร เฮ้ย
เดินไปดูดิ
ใจเย็นใจเย็น อืม
กูบอกแล้วใช่ไหม
ใจเย็นเดี๋ยวกูส่องล่างกัน อ้าวพี่ พี่จ๋า หากได้ยินค่อยๆเดินออกมาเลยนะพี่นะ อย่าเล่นข้างหลังเนาะ เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
มันเป็นเสียงบนหลังคานะมันเป็นเสียงบนหลังคา
ถ้าคนเดินยังไงมันก็ทะลุแน่นอนไอ้ฟุก
เฮีย แม่ ไปไป
ไปไหนอะ
มันเป็นเสียงบนหลังคา โอ้ย เฮ้ย
กูบอกแล้ว
โอ้ย มันจะเอาอะไรกับกูนักหนาวะ ฮะ กูไปทำอะไรให้มึงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัสเฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว
กล้องหล่นกล้องหล่นกล้องหล่น
มายัง ใส่ก่อนใส่
กล้องหล่น
ใส่ก่อนใส่ก่อน
ถ่ายถ่ายฟุกไป
ใส่ก่อนนะใส่ก่อน โอ้ย
พี่กล้องหล่นพี่
โอ้โหแล้วว่ะ เดี๋ยว
กู
เฮ้ย
กูบอกแล้วว่ามันหัก
เออ
กูเตือนมึงเลยตอนขึ้นแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย น้ำหนักมึงไงแนท
โอ้โหพี่มึงเดินตามที่มัน
กูบอกแล้วใช่ไหมตอนตอนบวชอะอย่ากินเยอะ
เออกูขอโทษ
เออไป
ไปไหนอะ แป๊บนึง
เฮ้ย
มันเป็นเสียงแบบ
อืม ในห้อง เดินเข้าไปนัดเดินเข้าไปเดินเข้าไปในห้อง ไป ไปเดินเข้าไปในห้อง ไป ไป เฮ้ย ยี่โคตรชัดไป นัดเดินเข้าไป อืม ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีนะผีผู้หญิงนะที่ร้องโหยหวนเมื่อกี้ ช่วยออกมาหน่อยครับ
ออกมาปรากฏตัวบนกายให้เห็นเถิดโอมโอมจงออกมา
ไปไป
เฮ้ย
เสียงเคาะ
ปุ๊บ
สวัสดีครับ
ตรงนี้เลยปุ๊บ
เสียงเคาะที่หน้าประตู นัดค่อยๆเปิดไว้ มันเอ้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรแบบวะ ช่วยออกมาเป็นตัวเป็นตนไว้เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ดิ เดี๋ยว
มึงกินซากผักไปไม่พอใช่ไหม
เดี๋ยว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  ออกมาเป็นตัวเฮ้ย
หลังมึง
โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมาตั้งหลักซูมก่อนอ้าไอ้เหี้ยหัวเราะมาเลยเฮ้ย หัวเราะมาเลยเดี๋ยวนะแนท เดี๋ยวนะเว้ยเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว เพื่อมันออกมากินหมา มันน่าจะหวงหมานะ เอาสาธุ พี่ครับ ผมรู้ว่าพี่หวงหมา เอ้าช่วยออกมากินหมาให้ดูหน่อยครับ โอ้ย
ท่านยังอยู่ท่านแน่จริงท่านออกมา
เฮ้ย แม่ง แม่งหัวเราะตามท้ายมาเลย สองพันห้าร้อยท่านนะทุกท่านแชร์เปิดสายเป็นกำลังใจนะพี่เพื่อนนะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้น้องด้วยนะพี่นะวันนี้ผมไม่ค่อยสบายเนาะใครกินอ่ะ เฮ้ย โอ้ยเฮียจะช็อกว่ะไอ้แนทจะช็อกเดี๋ยว
กูจะช็อกไอ้สัตว์
เฮ้ย
กูอยากรู้จริงๆมันคือที่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไป ไป
แต่กูว่าแม่งไม่ใช่คนว่ะฟุก
ไป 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 โอ้ย แม่งเหม็นกลิ่นหมาที่ผายเลย
กลิ่นตอนนี้แบบในห้องนี้เน่ามากเลยนะตอนนี้ทุกคน
เฮ้ย
ฟุกแม่งมีข้างหลังด้วยว่ะ อะไรไอ้เหี้ย มึงเห็นอะไร
ไอ้กูเห็นร่างดำๆโผล่มาเดี๋ยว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 
มึงเห็นอะไรฟุก
มันมีหลายหลังนะพี่เพื่อนนะมันมีหลายหลัง กูเห็นเหมือนอะไรผ่านวะเมื่อกี้
มึงเห็นเหมือนมีอะไรผ่าน
เฮ้ย เออ
เฮ้ย
ปอบเฮ้ย
แน่จริงออกมาเป็นตัวเป็นตน เฮ้ย โอ้
ออกก่อน
ถอยก่อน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 
ออกก่อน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 
ถอยก่อนถอยก่อน
ออกก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเพื่อนนะ ออกก่อน เดี๋ยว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 
เฮ้ย เสียงตามหลังมาเลย
มันน่าจะห่วงหมา เพราะมันเป็นซากหมาเนาะ เดี๋ยว ขอบคุณมากครับพี่เพื่อนนะขอบคุณมากครับ
ฟุก
เฮ้ย
มึงได้ยินอะไรปะ
ใจเย็น
ข้างหน้าเราเลย
ไปไปนัดออกมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพื่อนนะครับเดี๋ยวตามไปต่อที่ขนลุกเนาะ เดี๋ยวตามไปต่อที่ขนลุกวันนี้ผมไม่สบายนะครับก็ขอขอบคุณ location เด็ดๆจากพี่อุไรแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจตะบันผีด้วยนะพี่นะ <coughs> ใครผมกินนะเนาะ เดี๋ยวนะพี่เพื่อนนะเดี๋ยวตามไปต่อที่ขนลุกนะเมื่อวานโดนหนักอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะครับ ฮะเอาไม่ไลฟ์แล้วเหรออ้าวขนลุกน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะพี่นะอ้าวก็อย่าลืมนะพี่เพื่อนนะ ยังไม่รู้นะครับว่าข้างในมันคืออะไร นะแต่มันมีเสียงผู้หญิงหรือเสียงเด็กอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวนะ
ว่าตอนนี้เรารีบออกก่อนดีกว่าฟุก
ไปอ้าวพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเพจตะบันผีด้วยนะพี่เพื่อนนะครับฝากกดติดตามเพจตะบันผีด้วยนะครับนะพรุ่งนี้ก็มาดูเฮียก่อนเนาะผีหิ้วหวีพิสูจน์ศาสตร์สองผีเห็นผีผีเล่นผีนะครับ พวกผมผีหลงตระกูลผี ขนลุกดงผีนะครับแล้วก็ตะบันผีเด็กผีนะครับฝากกดติดตามทุกๆเพจด้วยนะพี่นะ เฮ้ย วันนี้พวกผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เฮ้ย
เฮ้ยเฮียพวกมันตามมา
เฮียกูจะกลับอยู่แล้ว เฮ้ย ขออภัยนะครับพี่เพื่อนนะขออภัยนะครับขออภัยนะ ผมไม่ค่อยสบายอะนะ โดน location เมื่อวานไป อ่วมเลย นะครับ เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวนะพี่เพื่อนนะโอ้ย อ่ะอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับไปดูเฮียก่อนเนาะผีหิ้วหวีพิสูจน์ศาสตร์สองนะ เฮ้ย ผีเห็นผีผีเล่นผีเนาะผีหัวล้าน โอ้ย โอ้ยโอเค
ไม่ใช่ทางเดิมเหรอวะ
เอ้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคขออนุญาตลงไลฟ์สดนะพี่นะขออนุญาตลงไลฟ์สดนะฮะ โอเคนะพี่นะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับขอบคุณมากครับขอบ